สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมวันสุริยคติและดาราคติค่ะ
ดิฉันนางสาวอนิชา สอนต้น รับบทเป็นดวงอาทิตย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาเสือคุ้มเลขที่สามรับบทเป็นผู้บรรยายค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญจนีไขอ่อนเลขที่สิบห้ารับบทเป็นคนตัดต่อค่ะ ดิฉันนางสาวธนาพรแสงวงศ์รับบทเป็นโลกค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนก สอนสาย รับบทเป็นดวงดาวค่ะ
ให้นักเรียนหนึ่งคนเป็นโลก อีกหนึ่งคนเป็นดวงอาทิตย์ และอีกหนึ่งคนเป็นดวงดาว แล้วให้แต่ละคนยืนในตำแหน่งดังภาพ ให้นักเรียนที่เป็นโลกชี้นิ้วไปยังนักเรียนที่เป็นดวงอาทิตย์ แล้วสังเกตว่าชี้ไปที่นักเรียนที่เป็นดวงดาวด้วยหรือไม่ ให้นักเรียนที่เป็นโลกหมุนรอบตัวเองไปทางด้านซ้าย สังเกตว่าเมื่อนิ้วชี้ไปที่ดวงดาว นิ้วของนักเรียนที่ชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ด้วยหรือไม่ ให้นักเรียนที่เป็นโลกหมุนรอบตัวเองพร้อมกับเดินโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปทางขวา สังเกตว่า เมื่อนิ้วกลับมาชี้ที่ดวงดาว และชี้ที่ดวงอาทิตย์อีกครั้งใช้เวลาเท่ากันหรือไม่ อภิปรายผลกิจกรรม จากกิจกรรมเมื่อนักเรียนที่เป็นโลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปทางขวา แล้วนิ้วกลับมาชี้ที่ดวงอาทิตย์อีกครั้ง เป็นการอธิบายแทนปรากฏการณ์หนึ่งวันสุริยคติ ซึ่งเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์ใช้เคลื่อนที่กลับมาอยู่ณตำแหน่งเดิมบนท้องฟ้า ส่วนเมื่อนักเรียนที่เป็นโลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปทางขวา แล้วนิ้วกลับมาชี้ที่ดวงดาวอีกครั้ง เป็นการอธิบาย แทนปรากฏการณ์หนึ่งวันของดาราคติ ซึ่งเป็นวันเวลาที่ดาวฤกษ์โคจรกลับมาอยู่ณตำแหน่งเดิมอีกครั้ง เราจะพบว่าหนึ่งวันดาราคตินั้นสั้นกว่าหนึ่งวันสุริยคติ ซึ่งเป็นความจริง หนึ่งวันดาราคติจะสั้นกว่าหนึ่งวันของสุริยคติอยู่สี่นาทีค่ะ